สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 3 มีนาคมนะคะ เมื่อวานตลาดก็ขึ้นแรงก็ถือว่าแรงกว่าที่คิดไว้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าวิ่งก็ผ่านแนวต้าน 1360 ซึ่งจริงๆแล้วเราให้เป็นแนวต้านระดับสัปดาห์ด้วยนะคะ ขึ้นมาด้วย มูลค่าการซื้อขายที่หนาแน่นนะคะ แล้วก็ถึงจะมีภาวะ overbought เกิดขึ้นจากเครื่องมือทั้งในกราฟรายวันแล้วก็ intraday นะคะ ก็ดูไม่หวาดหวั่นนะคะ จะมาอ่อนตัวนิดนึงนะคะ ตอนท้ายที่แท่งเทียนเป็น bearish พร้อมกับเครื่องมือที่เริ่มทำค่าลงนะคะทำให้ภาพระยะสั้นเนี่ย ดูไม่ดีนักนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็มองว่า เทรนหลักเนี่ยโอเคดีแล้ว แต่สั้นๆเนี่ยน่าจะได้เวลาขายทำกำไรออกมามากกว่านะคะ ก็แนะนำว่าทำกำไรแล้วก็รอรับเมื่อเกิดการปรับฐานในระหว่างวันนะคะ โดยที่ให้แนวรับที่ 1360 กับ 1355 นะคะ ถ้าอีกจุดหนึ่งถ้าไม่อยู่ก็ถอยลงมาที่ 1345 นะคะ ส่วนแนวต้านเนี่ยยังคิดว่าน่าจะจำกัดประมาณ 1370 ถึง 1375 นะคะ Stock View ตัวแรกเป็น KTB นะคะ ตัวนี้นี่ยกตัวขึ้นมายืนบน EMA 200 วันพร้อมกับการกลับมาส่งสัญญาณซื้อของเครื่องมือ MACD นะคะเป็นการเกิดสัญญาณซื้อรอบใหม่ที่ เกิดขึ้นเหนือตัว Zero Line ด้วยนะคะ ส่วนเครื่องมือระยะสั้นอย่างเช่นตัว Stochastic ก็ถือว่าดีต่อเนื่องนะคะ น่าจะไปต่อได้ แนวรับจะอยู่ที่ 17.9 นะคะ ต้าน 18.5 กับ 18.8 แล้วก็ Cut Loss ที่ 17.7 ค่ะ ตัว THANI นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะได้เวลา rebound หลังจากที่ 2-3 วันก่อนไหลลงมาจนกระทั่งมายืนได้ที่ EMA 25 วันก่อนที่จะดีดตัวขึ้นมาพร้อมกับ volume สนับสนุน แล้วก็การฟื้นตัวของเครื่องมือนะคะ รับที่ 3.38 ต้าน 3.50 แล้วก็ 3.60 cut loss ที่ 3.32 ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น S11 นะคะ ตัวนี้แท่งเทียนก็ฟื้นตัวสวยงามเหมือนกันนะคะ volume เพิ่มขึ้นมาอย่างหนาแน่นนะคะ เป็นการผ่านการปรับฐานมาในรอบ 3-4 วันแล้วก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ตัว MACD เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะ หุ้นจะมีการพักตัวไปค่อนข้างลึกนะคะ แต่ MACD ยังลอยตัวอยู่เหนือ Signal Line แล้วก็ Zero Line อย่างแข็งแรงนะคะ ให้แนวโน้มที่ค่อนข้างดี รับจะอยู่ที่ 9.7 นะคะ ต้าน 10.3 ถึง 10.5 แล้วก็ Cut Loss ที่ 9.55 ค่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ